เพราะฉะนั้นแล้วไอ้คำพูดที่บอกว่าเอาทรัพย์ของกูคืนมา มึงเอาตรรกะอะไรมาพูด มึงดูตัวมึงเองมั่งหรือเปล่า ว่าต้นตระกูลมึงเนี่ยมีส่วนในการปกป้องแผ่นดินไทยหรือไม่ นี่ไงท่านผู้ชม นี่คือปัญหาใหญ่ ที่เด็กรุ่นหลังเนี่ยไม่มีราก และไอ้คนที่สั่งให้กระทรวงศึกษาธิการเนี่ยไม่ต้องสอนประวัติศาสตร์อีกต่อไป ชื่อจาตุรนต์ฉายแสงจำชื่อคนคนนี้เอาไว้จาตุรนต์ฉายแสง คนเราไม่มีรากได้ไงผมยังรู้รากเลยว่าปู่ผมมาจากไหนย่าผมย่าทองเป็นลูกกำนันอยู่ที่จังหวัดสุโขทัยผมรู้ทำไมคนไทยถึงไม่รู้รากเพราะฉะนั้นแล้วไอ้คำพูดที่บอกว่าเอาทรัพย์ของกูคืนมา มึงเอาตรรกะอะไรมาพูด มึงดูตัวมึงเองมั่งหรือเปล่า ว่าต้นตระกูลมึงเนี่ยมีส่วนในการปกป้องแผ่นดินไทยหรือไม่ นี่ไงท่านผู้ชม นี่คือปัญหาใหญ่ ที่เด็กรุ่นหลังเนี่ยไม่มีราก และไอ้คนที่สั่งให้กระทรวงศึกษาธิการเนี่ยไม่ต้องสอนประวัติศาสตร์อีกต่อไป ชื่อจาตุรนต์ฉายแสงจำชื่อคนคนนี้เอาไว้จาตุรนต์ฉายแสง คนเราไม่มีรากได้ไงผมยังรู้รากเลยว่าปู่ผมมาจากไหนย่าผมย่าทองเป็นลูกกำนันอยู่ที่จังหวัดสุโขทัยผมรู้ทำไมคนไทยถึงไม่รู้ราก